เพณีสงกรานต์แบบนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็เที่ยวสนุกสนาน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นก็คือการสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดไผ่แขกจังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะที่นี่เนี่ยเขาก็มีการสักการะบูชาขอพรสิ่งที่เป็นสิริมงคลกันด้วยไปดูบรรยากาศว่ามันคึกคักกันขนาดไหนค่ะ นี่ที่นี่เป็นที่ประจำนะที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภเรื่องความเป็นสิริมงคลชาวบ้านเขาก็แห่แหนมาที่นี่
ค่ะ อืม
สุพรรณบุรี
จ้า
โอ้โฮ คนเยอะเลยอะ
ถูกต้องเลยเนี่ยวันธรรมดาก็เยอะอยู่แล้ว
ค่ะ
ยิ่งช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยก็คนเยอะไม่แพ้กันนะเขาว่ากันว่าชาวบ้านเนี่ยหลั่งไหลไปร่วมพิธีเสริมสิริมงคลและขอโชคลาภกว่าห้าร้อยคนเลยนะ
ย้ำอีกทีวัดนี้ผมว่าคุณผู้ชมก็นึกออกแหละแต่ขอบอกแล้วกันว่าวัด
ค่ะ
คือวัดไผ่แขก
ถูกต้องวัดอุทุมพรพระราราม
ใช่แล้ว
ครับผม
เนี่ยนะคะซึ่งก็เป็นวัดดังอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม
คือช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะเขาก็มีการจัดงานสงกรานต์ขึ้นมาแล้วก็มีการสรงน้ำพร้อมกับขอพรพระพุทธรูปเก่าแก่หลวงพ่อเสด็จประธานพรที่มีอายุกว่าห้าร้อยปี
ครับ
และจากนั้นเนี่ยพระครูใบดีกาดุสิตสุจินโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็ทำการเสริมดวงชะตาเสริมสิริมงคลให้กับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านเขาก็มาสรงน้ำพระกันแบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะมีการขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเนี่ยที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดตามความเชื่อที่ว่าพ่อขุนช้างจะให้โชคให้ลาภถ้าได้มากราบมาไหว้มาขอพรก็จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลทำอะไรก็เฮงเฮงทำมาค้าขึ้นเป็นมหาเศรษฐีได้ยิ่งถ้าคิดดีทำดีขยันทำมาหากินเป็นเศรษฐีได้แน่นอนนะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงของการเริ่มต้นปีใหม่ไทยที่สุพรรณบุรี
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ใช่ แต่ว่าดิฉันรู้สึกว่า ตอนนี้เนี่ยพลาดอะไรไปบางอย่าง
พลาดอะไรคะ
พลาดอะไร
เราไปไหว้พ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
ค่ะ
อืม
ทำไมไม่มีขันน้ำมนต์น่ะ
<laughs> ปกติไปเนี่ยต้องไม่พลาดใช่
<laughs>
เฮ้ย
ไหมคะ
ดิฉันพยายามส่องแล้วอ่ะขันอยู่ไหน
ตอน ตอนนี้ขันน้ำมนต์เนี่ยเอามาใช้เป็นขันสำหรับรับน้ำเวลาส่งน้ำก่อน
โอ้โห
เป็นช่วงแบบสงกรานต์
สงกรานต์ขันน้ำมนต์หาย ตายแล้ว
ค่อยไปใหม่